ดูประมาณนี้ ยืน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 วันนี้ เอาละครับทุกคนเราตอนนี้ครับก็จะมาถึงน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมก็จะพาทัวร์นะครับ จังหวะนี้ ดูนะครับ อันนี้ก็สีน้ำตกนะครับโอ้โห บอกเลยว่าทึ่งมากนะครับ สีโกโก้นะครับดูหรูหราเป็นแบบธรรมชาตินะครับ งาม นี่ และนี่ก็คือ ป้ายนะครับน้ำตกหมอกฟ้านะครับ สวัสดีครับวันนี้ผม Bird Nong Krating นะครับก็จะพาทุกคนไป ทัวร์น้ำตก หมอกฟ้ากันนะครับ ไม่ทราบว่าข้างในจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน เราก็จะไปพร้อมด้วยกันนี่แหละไปดูด้วยกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับLet's go อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างทางนะครับก่อนที่เราจะไปถึงน้ำตกข้างในนะครับ ดูน้ำก็จะสี ช็อกโกแลตหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ก็ตกถึงตี 3นู่นนะครับ ส่วนข้างทางก็รู้สึกว่าเย็นเป็นพิเศษนะครับ ใช่ไหมครับพิมพรหันมาหน่อย หันมาหน่อย ใช่ค่ะ ใช่ครับผมเราพูดคนเดียวนะครับ เฮ้ยอากาศมันเย็นจริงนะทุกคน หากใครที่ไม่เคยมาเชียงใหม่ก็ลองมาดูได้นะครับ ธรรมชาติชมวิวสวยๆ ที่ น้ำตกหมอกฟ้า ถึงน้ำจะเป็นสี ช็อกโกแลตที่เราไม่คาดฝันแต่ว่า มันก็เย็นอ่ะ ใช่ ไม่ผิดหวังหรอก นี่ รู้สึกว่าทางไกลอยู่นะ อู้งามอยู่นั่นน่ะ อันนี้ก็คือช่องผานะครับ ว่าตึงเหมือนยิ้มกันสักคนโบกมือแบกกล้องสักหน่อยแหละ โอเค โอ้ หมอกฟ้านะครับดูชื่อนะครับ เห็นไหม แล้วนี่นะครับนี่ก็คือน้ำตกหมอกฟ้านะครับที่เรามาถึงนะครับโอ้โหผมบอกว่าสวยมากนะครับเสียงผมอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีไมค์แต่ว่าบอกเลยสวยจริงๆ ไม่เชื่อลองตามมา ตัวไทยเย็นมากเลยครับทุกคน ไทยเย็นจริงๆดูข้างบนนู่น เป็นไงล่ะครับโอ้โห ที่นี่นะครับสวยงามมากแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะด้วยนะครับไม่เชื่อลองแพนกล้องไปดูนะครับอันนี้เยอะจริงๆ ใช่ไหมล่ะครับบอกแล้วว่าคนเยอะมากนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับว่าน้ำตกหมอกฟ้าเป็นไงผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราทำอะไรบ้างครับต่อจากนี้ไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่ นั่งพักแล้วนะครับ
มันไม่เปรี้ยวนะ
หืม
มันนะคะ
ไม่เปรี้ยวเหรอ
มันไม่เปรี้ยว
อร่อย น้ำปลา
ไม่เปรี้ยวหรอ
ใช่ เสียดายยังไม่ได้ขึ้นเขาเลย
ขอไอติมให้หน่อยดิ
แล้วก็ เอาอะไร กล้าขับไปท่าเขาเอากันละ
ยังไม่ใช่สเต็กค่ะ
ไดโนเสาร์ซอรัส ไดโนเสาร์ <laughs> อีเฟน ช้าง อันนี้งวงมันนะครับ
นะ
เอ้า ล้างมันก็โดน ทุกคนครับเป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้ เที่ยวน้ำตกหมอกฟ้านะครับ ก็อยากให้ทุกคน หากใครนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผม Bird Nong Krating นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อบอกผมได้นะครับผม ลุย ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับขอบคุณครับผมที่ดูจบ